อะไรคือกรรมเก่าและกรรมใหม่ภิขุทั้งหลายเราจากแสดงซึ่งกรรมทั้งหลายทั้งใหม่และเก่ากรรมนิโรธและกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาพิขุทั้งหลายกรรมเก่าเป็นอย่างไรเล่าพิขุทั้งหลายตาหูจมูกลิ้นกายใจอันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้นอันปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นมีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้พิขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมเก่าพิขุทั้งหลายกรรมใหม่เป็นอย่างไรเล่าพิขุทั้งหลายข้อที่บุคคลกระทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในการบัดนี้อันใดอันนี้เรียกว่ากรรมใหม่ พิขุทั้งหลายกรรมนิโรธคือความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่าพิขุทั้งหลายข้อที่บุคคลถูกต้องวิมุตต์เพราะความดับแห่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใดอันนี้เรียกว่ากรรมนิโรธพิกุทั้งหลายกรรมนิโรทคามินีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า กรรมนิโรทคามินีปฏิปทานั้นคืออริยอัตถังคิกมักนี้นั่นเองได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายมะสัมมาสติสัมมาสมาธิพิขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมนิโรทคามินีปฏิปทา ภิกุทั้งหลายด้วยประการดังนี้แลเป็นอันว่ากรรมเก่าเราได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายกรรมใหม่เราก็ได้แสดงแล้วกรรมิโรธเราก็ได้แสดงแล้วกรรมมรรตขัคคามินีปฏิปทาเราก็ได้แสดงแล้วพิกุทั้งหลายจิตใดที่ศัสดาผู้เอนดูสแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลายคิดนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอพิกุทั้งหลายนั่นโคนไม้นั่น,น,น,นเรือนว่างพวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทอย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลยนี่แลเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย